สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Victory Bike ด้วยแล้วกันนะครับ มา ตอนนี้ก็เป็นขากลับนะ ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านกันนะครับ วันนี้เรามากับเพื่อนๆสุยโมโตครับ นัดกันมานิดเดียว แต่มากันเยอะเลยวันนี้ ก็ขากลับก็ชิวๆไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ตอนนี้เรามาถึงกลุ่มหน้าแล้วนะครับ ข้างหน้านี้ก็เป็น S พัน R นะครับของพี่วัดนะครับ ชื่อช่องว่า ซี เอ็น เอ็กซ์ Live Moto นะครับ ก็ไปติดตามพี่วัดได้นะครับ แกมีทั้ง เอ ดี วี เจ็ดห้าศูนย์ มีทั้ง S พัน นะ ก็คลิปแกก็จะได้หลากหลายรูปแบบอยู่เหมือนกันนะ ครับ อย่างโหดกันเลยครับวันนี้ เดี๋ยวรอดูครับว่าเขาเขาจะทิ้งเราเมื่อไหร่ดีกว่านะ เดี๋ยวเราจะไปขอคลิปจากกล้องของพี่วัดมาแปะติดนิดนึงนะครับ ให้ทุกคนได้เห็นผมตอนขี่บ้างนะ สายมือก็น้องแบงค์หลงมดนะ นี่น้องแบงค์หลงมด นี่ก็เป็นชาวแก๊งครับ หกห้าศูนย์ อาร์ ก็ถนนเส้นนี้ถือว่าเป็นถนนที่ใช้ความเร็วค่อนข้างสูงนะครับ ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดพลาดมาแล้วก็อาจจะอันตรายมากนะครับ เพราะว่าความเร็วค่อนข้างสูงเนาะ ไม่ประมาทนะฮะ ตรงไหนไม่ ตรงไหนไม่ชัวร์ก็ไม่เล่นนะ เราก็จะได้สบายใจและปลอดภัยด้วยนะ ไปตามที่เราไหวนะ ก็ถ้าเราฝืนไปตามคนที่เขาเร็วมาก เราก็อาจจะอันตรายสำหรับเรานะครับ ตอนนี้ยังเกาะกลุ่มกันนะ คันข้างหน้าสุดน่าจะเป็นนินจาสามร้อยของน้องนนท์นะ แต่เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นนินจาสามพันนะ นี่ขนาดขับสามร้อยซีซีนะครับ ถ้าเป็นแบบเออขึ้นหกร้อยขึ้นไปนี่จะโหดขนาดไหนครับ ดูดิดา ไอ้ยาไม่ธรรมดา ข้างหลังก็เพื่อนๆก็ตามกันมาอยู่หลายคันนะครับ อ้าวพี่วัดบิดไปโน่นแล้วนะครับ ลูกวี่บิดหนีเฉยนะ รอด้วยรอด้วย พี่วัดไปโน่นแล้วครับเทไปแล้ว ไอ้ยาโนเนนะครับคนนี้ ซ้อนสองแต่ก็ยังซ่าอยู่นะ โอ้ตกใจหมดครับคุกกี้มีขี่รถนะโอ้โหวิลลี่ไทยแลนด์ ตกใจหมดเลยเมื่อกี้ โนเนตามมาแล้ว ซ้อนสองนะครับ ซ้อนสองไม่เกรงใจคนซ้อนเลยนะ เอาแล้วครับเขาเริ่มบิดกันแล้ว โอ้เราว่าเรารู้สึกว่าเราใช้ความเร็วเยอะไปแล้วนะ ผ่อนดีกว่าไม่เอาอันตรายนะ โอ้ยังไงก็ไม่ทันนะ คือถ้าเกิดจะทันกลุ่มหน้าคือต้องบิดหมดปอกอะ สองร้อยก็ใจสั่นแล้วอะ กลุ่มหน้าไปโน่นแล้วนะ ขี่กันเร็วจริงๆ น่าจะไม่ทันนะกลุ่มหน้าไปเร็วเกิน ข้างหน้านี่ใครเอ่ย ข้างหน้านี่ก็ หกห้าศูนย์ เอฟ นะมีสายซ้อนอีกแล้ว ซ้อนสองก็เหมือนจะขี่ยากนะครับ แต่ว่า รถมันก็จะค่อนข้างเกาะถนนมากกว่านะครับ เพราะมีอ่ามีแรงกดที่มากกว่านะครับ สมัยผมขับ หกห้าศูนย์ นี่ซ้อนสองนี่รู้รู้สึกว่าขี่คล่องกว่าขี่คนเดียวนะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร แต่ว่าคนซ้อนก็ต้องซ้อนให้เป็นนะครับ ถ้าคนซ้อนซ้อนไม่เป็นก็ขี่ลำบากนะ โนเนรออยู่ข้างหลังนะครับ ไม่รู้ว่ารออะไรนะ รอผมหรือเปล่า หรือว่ารอคนอื่นนะ ไปแล้วน้องแบงค์หลบมด อ๋อ รอเชือดน้องแบงค์นี่เองนะ น้องแบงค์เปิดปุ๊บโนเนเปิดตามเลยครับ นี่แก๊งหกห้าศูนย์นะครับ ขี่กันดุเหมือนกันเด้อ โอ้โห บิดกันกระหน่ำนะครับ สามคันข้างหน้า ไม่ทันแล้วงานนี้ แก๊งหกห้าศูนย์นะครับ เอาเรื่องเอาเรื่อง สองคันนั้นซ้อนสองนะครับ น้องแบงค์หลบมดขี่คนเดียวนะครับ ซ้อนสองไล่คนเดียวนะครับ ตอนนี้ ข้างหน้าสุดเป็นโนนีนะครับ ตรงกลางเป็นน้องแบงค์นะครับ ตอนนี้น้องแบงค์นำไปแล้วนะครับ โนเนตามหลัง แถวนี้เริ่มจะมีแบบเอ่อมีทางแยกนะครับ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ทางแยกกับยูเทิร์นนี่ตัวอันตรายที่สุดแล้วนะ สามคันหน้าไม่มีผ่อนเลยนะครับ โอ้โห ไม่แผ่วเลย ตอนนี้ร้อยเจ็ดแปดสิบยังตามไม่ทันนะครับ เขาบิดกันแค่ไหนวะเนี่ย เราไม่ค่อยกล้าบิดครับ แถวนี้รถเยอะนะครับ เปิดคันเร่งไม่หมดนะ กลัว รอพี่ด้วย ทางตรงด้านหน้านี่หมดปอกกันแน่ๆนะ โอ้โห ทางลงแบบทางตรงเลยนะครับ ต้องระวังนะครับทางข้างหน้าเป็นทางยูเทิร์นนะ เราต้องเบรกก่อนดูก่อน ไม่มีรถนะไปต่อได้ ไอ้สามคันข้างหน้านี่ไม่มีเบรกเลยนะ โอ้โหเอาเรื่อง ไม่ไหวนะครับขับเร็วไปแล้ว ข้างหลังไม่รู้ว่าจะมีใครตามมาหรือเปล่านะสามคันด้านหน้าอยู่นู่นนะ เราไม่บิดตามแล้ว อ่าสมัยก่อนถนนเส้นนี้ค่อนข้างหนึบนะแต่เดี๋ยวนี้มันถูกผ่านการใช้งานมาเยอะนะครับก็เลย ค่อนข้าง เริ่มอันตรายแล้ว เริ่มลื่นๆนะเริ่มไม่เหนียวเหมือนสมัยก่อนแล้ว ใช้ความเร็วสูงก็ต้องระมัดระวังมากขึ้นนะ ตรงนี้นี่เป็นจุดอันตรายที่สุดเลยนะครับเป็นจุดที่แบบเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะครับตรงนี้ทั้งมอเตอร์ไซค์และรถยนต์นะครับดูจากพื้นถนนนะมีแต่รอยขูดรอย ถูรอยอะไรเยอะแยะไปหมดนะ ใครที่ผ่านเส้นนี้ก็น่าจะรู้ดีนะ ตรงนี้มันเป็นทางชันเลี้ยวลงมาเลยนะ ก็ชิวๆไปแล้วกันนะครับอัดมาตั้งแต่เช้าแล้วนะตามเพื่อนๆไม่ทันเลยครับคลิปนี้ เขาขี่กันเร็วเกินสองร้อยอัพนะวันนี้ เราบิดตามตูด หนึ่งร้อยเจ็ดแปดสิบ จนถึงสองร้อยยังไม่ทันเลย แต่ก็ต้องยอมรับว่าเส้นนี้ใช้ความเร็วได้ดีนะ ถนนมันกว้างมาก ก็ คลิปก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เอาไว้เจอกันใน คลิปต่อไปนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กับช่อง Victory Bike ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับ